รรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารเป็นจำนวนมาก เห็นไหมว่าพระเจ้าบังเกิดขึ้นมาก แต่ละพระองค์บารมีก็ไม่เหมือนกันแหละ ในขณะนั้นมนุษย์มีอายุยืนถึง100,000 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้เพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากภัยในวัฏสงสาร พระโกณฑัญญะพุทธเจ้าเป็นพระเจ้าประเภทวิริยาธิกะ ยิ่งในความเพียรมีความมั่นคงในทุกอิริยาบถ คือท่านอยากจะ ลื้อสัตว์ขนสัตว์ไปเยอะที่สุด จะใช้ความพยายามแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย แม้กระทั่งปทัปปรมะเนี่ย บัวเหล่าที่สีก็อยากจะขนไป อยากจะโปรดไป คือจะให้โอกาสเขาเวลายาวนานแค่ไหนก็จะไป คือคิดในใจเนี่ย28อสงไขย ช่วงที่สองประกาศให้มนุษย์และเทวดาได้รับรู้อีก36อสงไขย ช่วงที่สามหลังจากที่รับพุทธวิทยากรแล้ว16อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัป รวมแล้ว80อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัป คืออยากจะขนไปให้ได้เยอะๆ ขนอะไรไม่หมดสักทีนะแสดงสรรพสัตว์มีไม่มีประมาณขนได้เป็นยุค และในการบำเพ็ญบารมีพระเจ้าสุดท้าย ทรงบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งบุตรและภรรยาคล้ายกับพระเวสสันดร เหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จว่าตั้งอย่างนี้ เนี่ยหลักสูตรในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสิ้นชีพจากชาตินั้นก็ได้บังเกิดในดุสิตเทวโลก เสวยทิพยสมบัติจนตลอดอายุขัยนี่ประวัติย่อๆของพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าวิริยาธิกะพุทธเจ้านี้ หลังจากนั้นก็ได้รับอาราธนาจากเทวดาในหมื่นจักรวาล แล้วก็จุติจากดุสิตบุรี ก็ย่อๆ เข้าสู่พระครรภ์พุทธมารดาพระนามว่า พระนางสุชาดาเทวีอัครมเหสี ของพระเจ้าสุนันทะกรุงรัมมวดี เกิดอัศจรรย์หมื่นจักรวาล สะเทือนเลือนลั่นหวั่นไหวบังเกิดบุพนิมิต32ประการเช่นเดียวกัน มีเทวดาตามรักษาตลอดจนครบ10 เดือนกับประสูติจากพระครรภ์ เสด็จดำเนินไปทิศเหนือ7 ก้าว และเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีการเกิดอีก ทรงครองฆราวาสสมบัติอยู่10,000 ปี 10,000 ปี ถึงจุดอิ่มตัวเลยเนี่ย มีพระมเหสีพระนามว่ารุจิเทวี พระโอรสพระนามว่า วิชิตเสน พระบรมโพธิสัตว์โกณฑัญญะเสด็จออกบวช ด้วย รถทรงเทียมม้า แต่พระเจ้าของเราเนี่ย มีแต่ม้าไม่มีรถ บุรุษ100 ล้านออกบวชตาม แวดล้อมบำเพ็ญเพียรไปพร้อมๆกับพระบรมโพธิสัตว์ ออกบวชตาม100 ล้านประเทศไทยมี60 ล้าน แต่ถ้าในเมืองจีนเป็นไปได้ ในอินเดียเป็นไปได้ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่10 เดือน ในวันเพ็ญเดือน6บำเพ็ญอยู่10 เดือน แต่ของเราพระองค์นี้6 ปี ทรงตรัสรู้ที่ใต้ต้นขานาง ซึ่งเรียกว่าต้นสาละกัลยาณี ทรงแสดงธรรมครั้งที่หนึ่งคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอันยอดเยี่ยม ที่พระเจ้าทุกๆพระองค์ทรงแสดงมาแล้วให้เหล่ามนุษย์และเทวดา แสนโกฏ ถ้ามีเทวดาด้วยอย่างเงี้ย เป็นไปได้แสนโกฏเท่ากับ
ล้านล้าน
ล้านล้าน มนุษย์เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้ามีเทวดาด้วยอาจเป็นไปได้ กับภิกษุ10 โกฏ ทรงแสดงธรรมครั้งที่สอง ทรงตรัสมงคลสูตร มงคลสูตรนี่ก็สูตรเดียวกันแหละ มีกี่ประการ
38ประการ
คิดได้ไหม
ไม่ได้
ยากนะคิดม้วนเดียวจบ38ประการ เพราะว่ามนุษย์เทวดาคิดกันมากะโหลกบานเนี่ย12 ปี
ใช่ครับ
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
คิดออกบอ
ไม่ออก
ออก คิดบ่ออก แต่ว่าพระองค์ท่านใช้เวลารวดม้วนเดียวจบ38ประการ โปรดมนุษย์และเทวดาในมหาสมาคมนั้น มนุษย์และเทวดา 90,000 โกฏ บรรลุพระอรหันต์เท่าไหร่ 90,000 โกฏ 900,000 ล้าน บรรลุพระอรหันต์ ไอ้อย่างนี้เชื่อได้เพราะมนุษย์และเทวดา มากันเยอะเลย เทวดาการละเอียดมีเยอะนะ แสดงธรรมครั้งที่สาม ทรงประทับนั่งบนท้องนภาอากาศ หมายความว่าเอาอากาศเป็นอาสนะ แสดงธรรมโปรดนักบวชนอกพุทธศาสนา ยุคนั้นก็มี แต่มีไม่มากอะไร เพราะคนที่จะไปเกิดในยุคอายุแสนปีนี้ไม่ธรรมดาตรงนี้แหละ มนุษย์และเทวดา 80,000 โกฏบรรลุพระอรหันต์ด้วย ส่วนที่บรรลุอริยผล3โสดาสกิทาคาพระอนาคา นับจำนวนไม่ได้ ไม่ใช่นับไม่เป็นนะ คือนับไม่ถ้วน นี่ตรงนี้แหละ พระโกณฑัญญะบรมศาสดาแสดงโอวาทปาติโมกข์ หลักเกณฑ์ในการประกาศพระศาสนาครั้งแรก ท่ามกลางพระอรหันตสาวก แสนโกฏ เท่ากับล้านล้านองค์ มนุษย์ยุคนี้มี 6,000 ล้าน นั่นล้านล้าน นั่นครั้งแรก ครั้งที่สองแสดงโอวาทปาติโมกข์ พระเจ้าของเราพระองค์นี้ ทีเดียว นี่ครั้งที่สอง ประชุมพระภิกษุ อรหันต์พันโกฏลดลงมาหน่อย โดยมีพระเจ้าวิชิตเสนราชกุมาร คือราชโอรสของพระองค์นั่นแหละ ตอนเป็นกษัตริย์ และบริวารซึ่งบวชเป็นพระภิกษุอยู่แล้วเป็นประธาน นี่ออกบวชหมด ครั้งที่สามทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แด่พระเจ้าอุเทน และบริวารที่ได้บรรลุอรหันต์และบวชเป็นพระภิกษุจำนวน90โกฏ นี่ก็เป็นเรื่องราวพุทธประวัติ ตอนที่13